สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดแพร่ค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือวัดพงษ์สุนันท์ค่ะ เดิมทีนะคะ ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นวัดร้าง แล้วก็มีชื่อว่าวัดปงสนุกค่ะ ต่อมาภายหลังเนี่ยได้รับการบูรณะโดยหลวงพงษ์พิบูลแล้วก็เจ้าสุนันตากายศปัญญานะคะ ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพงษ์สุนันท์ตามชื่อของท่านที่เป็นผู้บูรณะค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นพระนอนที่อยู่ด้านซ้ายมือของผู้ชมนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นพระนอนองค์ใหญ่เลยเนาะ แล้วก็ซุ้มประตูค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะมองไปไกลๆนะคะ ก็จะเห็น ต้องเรียกว่ามหาวิหารเจดีย์ค่ะ มหาวิหารเจดีย์หนึ่งร้อยแปดยอดนะคะ ซึ่งมีสีขาวเด่นสะดุดตามากๆเลยค่ะ ก็อยู่ด้านข้างกับอุโบสถนะคะ สำหรับพระอุโบสถนะคะ ภายในเนี่ยมีพระประธานนามว่าพระเจ้าแสนสุขค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะ ค่ะ พระเจ้าแสนสุขนะคะ ว่ากันว่าอายุมากกว่า ห้าร้อยหกสิบแปด ปีนะคะ ก็เรียกว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆเลยค่ะ ส่วนตัวมหาวิหารเจดีย์เนี่ยก็คือมีสีขาวแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ วัดพงษ์สุนันท์นะคะ อยู่จังหวัดแพร่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูรูปนี้เนาะ มองไปทางขวามือจะเห็นรูปเต่านะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกมุมหนึ่งที่จะถ่ายให้เห็นรูปเต่าด้วยค่ะ จะเป็นรูปปั้นเต่ายักษ์นะคะ เพราะว่าการที่ปั้นรูปปั้นรูปเต่ายักษ์ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเคยมีบ่อน้ำค่ะ แล้วก็มีเต่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วเต่าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของสุขภาพที่ดี คนส่วนใหญ่ที่มาไหว้นะคะ ก็มักจะขอพรเรื่องของสุขภาพค่ะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง ชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้ววันนี้ส้มลาไปก่อนค่ะ มาเจอกันใหม่วัดหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ